สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่ธนพรอ้อยมันนะจ๊ะ วันนี้นะคะไร่ธนพรเอาไม้มาส่งที่โรงไม้สตึกจ้า ก็เลยถ่ายให้ดูจ้า รถของไร่ธนพรนะคะ ISUZU เดก้าร้อยเก้าห้านะคะ ขนไม้มาส่งที่สตึกคือไม้ที่จะส่งที่สตึกก็ต้องเป็นไม้หน้า หน้าสี่ถึงหน้าหกนะคะ โอ้ดูรถคีบนะคะ โหดหรือไม่โหดก็ดูกันนะจ๊ะ ดูวิธีคีบไม้นะคะ ลงจากรถจ้า วันนี้นะคะ เจ้าของไร่ธนพรขับมาเองนะจ๊ะ มาส่งไม้กันที่สตึกจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไร่ธนพรด้วยนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า วันนี้ลงไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้จะขับรถกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ จะกลับบ้านแล้วจ้า จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ขึ้นรถแล้วจ้า สตาร์ทเครื่อง วันนี้ไร่ธนพรขับมาเองเลยนะจ๊ะ ไม่มีคนขับเลยค่ะ ต้องได้ขับมาเองเลยจ้า เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ ตลอดเส้นทางเด้อจ้า บุญรักษาเทวดาปกป้องฟ้าคุ้มครอง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดเส้นทางเด้อจ้า สาธุสาธุ ออกมาทำมาหากินหาเงินหาทอง เข้าบ้านเข้าเรือนก็ให้ได้เงินให้ได้ทอง เข้าบ้านเข้าเรือนเด้อจ้า ให้ร่ำร่ำรวยรวยค้ำค้ำคูณคูณให้ลูกเด้อจ้า สาธุสาธุ แคล้วคลาดปลอดภัยจ้า ไปกันเลยค่ะ เปิดแอร์ก่อน สตาร์ทเครื่องเราก็ต้องเปิดแอร์ก่อนจ้า จะให้เย็นสบายสบายหน่อย โอเคจ้า ไปกันเลยจ้า กลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังยกดำอยู่จ้า เบิ่งในกระจกเด้อค่ะ กำลังยกดำอยู่ ว่าต้องเทขี้ขะเยอะ เทหยัง เทหยังออกก่อนค่ะ เดี๋ยวมันสิไปปลิวใส่รถเพิ่นข้างหลังเวลาเราขับไปจ้า โอเค ปิดลม ปิดลมรถ แล้วก็ลงไปดูค่ะ ว่ามันเทออกหมดบ่จ้า นี่ละค่ะ เออ การมาส่งไม้สตึกเด้อค่ะ ขับรถส่งไม้เป็นแบบนี้ละค่ะ ยากลำบากแน่ ลงหมดยัง หมดเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อย ลงหมดแล้วเราก็ต้องเอาโซ่มาคล้องไว้ เดี๋ยวมันจะไปตีดังปูปะปูปะปูปะเสียงดังรถข้างหลังมา เราต้องคล้องโซ่ไว้ก่อนจ้า นี่นะคะ ขันโซ่ก่อนค่ะ เวลาดำแล้วๆเราก็ขันโซ่ไว้ เอานะ ให้มันนิ่งไว้ก่อน โอ๊ย มีแต่คนงานพม่าเด้ค่ะลงใหม่ ไปส่งแล้วแล้วเอา ไปส่งแล้ว บ้านเรา กลับบ้านเราเลยค่ะ ชึบนี่แหละค่ะยกดำอยู่ตอนนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเราต้องยกดำก่อน เอาเศษไม้เศษหยังออกจากรถก่อนจ้า ก่อนที่จะขับรถบนถนนใหญ่นะคะถนนใหญ่ รถเยอะรถหลายคันถ้าเกิดเราขับไปแบบมีขี้เยอะขี้เงี้ยในรถจังสีมันก็สิปลิวไปใส่รถข้างหลัง ที่ขับมาตามหลังเราได้ก็สิเกิดอันตรายได้จ้าเราต้องทำความสะอาดออกจากกระบะให้หมดซะก่อน อ่าโอเคออกหมดแล้วเราก็ขึ้นรถจ้า กลับบ้านจ้า กลับไปใส่อีกหนึ่งเที่ยวจ้า เราก็เอาดำลงก่อน ปับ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  ใส่เกียร์หนึ่งก่อนอึ๊บ เดินหนาจังหน่อย เอาดำลง ไปค่ะไป ดำลงแล้วค่ะมึงในกระจกนะคะ โอเคไปได้ ไปค่ะกลับบ้านจ้า นี่แหละค่ะการหาเงินการตัดไม้ส่วนสิได้แต่ละบาทยากลำบากคือกันเนี่ยค่ะ ส่วนสิได้เงินแต่ละบาท ขับรถคันลาก็ต้องเสี่ยงอันตรายแน่ อย่าประมาท ประมาทบ่ได้เลยค่ะบนท้องถนน อ่ะ เราแฮ่งเป็นผู้หญิงอยู่ขับรถไปขับรถมาต้องเบิ่งดีดีหูตาไวจักหน่อย เนี่ยค่ะ กลับแล้วจ้าต้องขึ้นชั่งรถเปล่าก่อนจ้า ว่าไม้เราได้จักตัน อึ๊บ อ่าตัวนี้กำลังสิขึ้นชั่งใหญ่เด้อค่ะ ตัวนี้กำลังสิขึ้นตาชั่ง ชั่งเบิ่งว่ารถเราได้จักตันขับมือเดียวนี่แหละค่ะ ขึ้นไปเลยเกียร์สองเลยจ้า ขึ้นตาชั่งจ้าวืบ ชึบ เบรกอืม อ่ะลงไปเอาบิลนี่ค่ะตาชั่ง รถห้าตันเด้อค่ะรถห้าตัน เรียบร้อยลงไปหาเอาบิลก่อนจ้า อ่าโอเคค่ะได้บิลมาแล้วจ้ามาดูกันค่ะว่าเที่ยวนี้ได้กี่ตัน อ่าทั้งหมด อ้อสิบตันค่ะสิบตัน ไม่ได้สิบตันร้อยหกสิบ ราคาเท่าไหร่คะ พันสามโอเคค่ะ ไม้สิบตันเราได้เงินวันนี้นะคะ ได้เงินเข้ากระเป๋าวันนี้ เอ่อ พันสามร้อยยี่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปดบาทนะจ๊ะ อ่ะ ได้บินแล้วขึ้นรถกลับบ้านเรา บิน อึ๊บ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวมันสิหาย อ่า วันนี้นะคะ เราได้สิบตันจ้า เที่ยวแรกจ้า ได้สิบตัน เป็นเงินตันละพันสาม เราก็ได้เงินหมื่นสามนะคะ โอเคค่ะ กลับบ้านเราใส่เกียร์หนึ่ง ไปลงเลยจากตาสังจ้า โอ้ เรื่องขาดเข็มขัดตัวนี้ ขาดไม่ได้ก็คือเข็มขัดเด้อค่ะ เข็มขัด เข็มขัดนิรภัย เดี๋ยวลงไปก่อนเขายังขาด ไป ไปเลยจ้า เกียร์หนึ่งก่อนนะคะ อืม แหม ไม่เหยียบคันเร่งเลย อ่ะ ขาดเข็มขัดก่อนค่ะ ความปลอดภัย บนท้องถนน นี่เราก็ คาดเข็มขัดให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับผู้เข้ามาชมค่ะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไร่ธนพรด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า